สวัสดี วันนี้ Money Cat Creator จะพาไปรีวิวแมวกัน น้องตัวนี้ชื่อมันนี่นะครับ น่ารักไหม อันนี้ ยิ้มให้กล้องหน่อยลูก วันนี้เราจะมารีวิวน้องมันนี่กันนะครับ น้องมันนี่อายุประมาณ1 ปีนิดๆนะครับ สายกัดดูสิเนี่ยกัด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 จับไม่ได้เลยจับไม่ได้จับปุ๊บกัดปั๊บ ทีนี้เรามาดูที่หูของมันนี่กันนะครับหูมันนี่จะตั้งๆแบบนี้นะครับเวลาที่น้องมันนี่อยู่เฉยๆปกติก็จะไม่มีอะไรแต่ว่าเวลาที่น้องตกใจหรือว่าของขึ้นอะไรสักอย่างเนี่ยหูน้องจะไปข้างหลังนะครับมันจะลู่ไปข้างหลัง แล้วก็ ประกอบกับขาหน้าที่มันดิกดิก ดิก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 ขาหน้าขาหลังไม่พร้อมกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพ่น อะไรประมาณนี้นะครับ โอ๊ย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 แป๊บหนึ่งลูกมี มาถึงดวงตาของน้องมันนี่นะครับดวงตาของแมวเนี่ย เวลาที่โดนแดดที่แสงสว่างจ้าๆนะครับตาจะเป็นเส้น เหมือนตอนนี้น้องตาเป็นเส้นนะครับจะเป็นเส้นแบบคมๆเลยนะครับมันจะเป็นลักษณะของม่านตาของแมวนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในที่มืดเนี่ย ตาจะเป็นกลมแป๊วๆนะครับ ตัว วงในตามันจะเป็นวงกลม ไม่เหมือนเวลาที่โดนแดดแบบนี้นะครับ ตอนนี้น้องกำลังทำความสะอาดเล็บนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างก็คือแมวเป็นคนรักความสะอาดไม่ใช่เป็นคน แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่รักความสะอาดนะครับมันจะชอบเลียชอบอะไรนี่เดี๋ยวผมให้ดูลูกตามัน มันจะเลียแบบนี้เลียแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไปจับมันหรือว่ามีกลิ่นอะไรที่แปลกๆไม่ใช่กลิ่นมันนะครับ มันก็จะ เลียเขาเรียกว่าอาบน้ำ นี่อันนี้คือสายตาของเวลาที่โดนแสงนะครับ สายตาจะเป็นแบบคมๆเหมือนที่ผมบอก เราก็หันไปเลียต่อ ถ่ายให้ดูชัดๆอีกทีนึงฮะ ดวงตาของน้องเวลาโดนแดดเนี่ยจะเป็นเส้นแบบนี้ เส้นแบบนี้เวลาโดนแดด เลียเข้าไปลูกเลียเข้าไปเนี่ยแบบนี้เลยแล้วก็ แมวแมวแมวเนี่ยอย่างเงี้ยโดนแดด นะครับม่านตาจะปิด เหตุผลในทางวิทยาศาสตร์ก็น่าจะเกี่ยวกับการรับแสงของตานะครับ เพราะว่าน้องแมวเนี่ยมองเห็นในเวลากลางคืนได้ดีนะครับที่มืดน้องก็ยังเห็นอยู่คราวนี้มันก็เลยสัมพันธ์กับม่านตาที่เป็นลักษณะนี้ เลียเข้าไปลูกเลียเข้าไปอ่ะเลียเข้าไป ตอนนี้น้องไม่แคร์สื่อแล้วนะฮะ อาบน้ำอาบท่า อย่างเดียวเลย นะครับ ประมาณนี้ มือนะครับมือของน้องก็จะแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มน่ารักนะครับสั้นๆแบบนี้มีขนปกคลุมนะฮะ แบบนี้เลย โชว์เล็บหน่อยโชว์เล็บหน่อยลูกโชว์มือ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 หน่อยโชว์มือ โชว์มือหน่อยลูกโชว์มือ โอ้โหโอ้โหตะปบกล้องนะฮะตอนนี้ตะปบกล้องตะปบกล้อง ขอรีวิวหน่อยลูก ขอรีวิวหน่อยลูกตะปบกล้องเหรอ ตะปบกล้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกี่ยวติดเลยครับตอนนี้ ตะปบกล้อง ขอรีวิวหน่อยดีมันนี่ นิดเดียว ไม่ได้เลยเหรอเนี่ยขอดูมือเนี่ย ขอดูมือ โอ้ยอย่ารีวิวมือ โหดู สงสัยตอนนี้ต้องรีวิวฟันนะครับ ฟันของน้องแหลมคมมากนะครับดุจเสือเลยเนี่ยโอ้โห ดูดิน้องเขาชอบกัดผมแบบนี้มากเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยมันกัดจริงด้วยนะไม่ได้กัดเล่นมันเจ็บนะมันนี่โอ้ยมันเจ็บ เจ็บมากเลยโอ้ยมันนี่เจ็บ แม่มันเจ็บ ดูดูดูเนี่ยดูฮะดูฮะโอ้ย มันนี่เบาๆ เล่นเบาๆอยู่หยิกเลย หยิกเลยนะ แม่ มารีวิวต่อเร็ว มา มือเนี่ยยังไม่เสร็จเลยอันนี้ฮะ น้องเนี่ยจะเป็นแมวแมวเนี่ย <laughs> ไม่ใช่น้องที่จะเป็นแมวแมวจะเป็นสัตว์ที่ชอบตะปบมานะครับมือน้องจะแหลมคมแต่ว่าบ้านผมเนี่ยคือผมกลัวเฟอร์นิเจอร์ขาดก็เลยต้องตัดเล็บนะครับนี่นี่นี่มือน่ารักมือน่ารัก มือน่ารัก กัดอย่างเดียวเลยเนี่ยมือน่ารัก อีกอย่างที่ปราดเปรียวนะครับก็คือขาหลังของน้อง นี่ตัวนี้ ขาหลังเนี่ยเด็ดขาดมากเลย คือมันมีความทรงพลังนะครับขาหลังของแมวแมวสามารถปีนกำแพงสูงๆได้เนี่ยเนื่องมาจากขาหลังเลยนะฮะ กล้ามขาเนี่ยเป็นมัดๆโอ้โหเวลาเทคตัวขึ้นกำแพงอ่ะหรือว่าขึ้นหลังคาบ้านนะฮะ มาจากอันนี้เลย ขาปั้นเนี้ยนี่แหละ มันสุดยอดจริงๆนะครับอันเนี้ย ขอโชว์ให้ดูโหเขินเขินเดินหนีใหญ่เลยอะ เดินหนีเดินหนี เนี่ยฮะ อันนี้ขาแมว ผมพาไปผมพาไปผมพาไปมันหนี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  มันหนี อย่าหนีลูกอย่าหนีลูก ขอดูขาหน่อยขอดูขาขอดูขาไม่เอาหางไม่เอาหาง ไม่เอาหางเอาขาเนี่ยตัวนี้ ปั้นนี้เลยนะฮะ ปั้นสำคัญเลย มีเล็บเหมือนกันนะครับ อันนี้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ เน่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 หวงนะฮะหวงหวง แมวหมานะครับก็คือจะมีการหวงขาเหมือนกัน แต่ว่าแมวเนี่ยจะหวงมากกว่านะครับขาและมือ มันจะเป็นอาวุธของแมวที่สำคัญนะครับน้องจะหวงมาก เวลาที่เราไปจับมือน้องแมวนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ น้องจะเก็บมือเพราะว่า มันสำคัญนะครับครับ นี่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 หนีทันทีครับ ตอนนี้น้องมันนี่ออกแนวรำคาญเลยฮะ ไหนขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อย ขอมือขอมือ ขอมือได้ปะ มันนี่ขอมือได้ปะ เร็วมา ขอมือ มาขอมือหน่อย ขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อย ขอจับหน่อยมิ้ว <laughs> คราวนี้มาในส่วนของหางนะครับ หางของน้องแมวเนี่ยจะสื่อสารอารมณ์กับผู้ที่พบเห็นน้องได้นะครับ เวลาที่น้องกังวลใจน้องจะ แกว่งหางเร็วๆรัวๆนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ครับน้องกังวลใจ นะครับ น้องจะกวักแกว่งหางไปเรื่อยๆเรื่อยๆดิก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  มันจะค่อนข้างเร็วกว่าปกตินะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยเนี่ยตอนนี้น้องเขากำลังแบบ เซ็งนะครับ ที่แบบมีคนมากวนนะครับ ก็เลยแบบไม่ไหวแล้ว เสร็จทีอะทาสอะไรอย่างเงี้ยฮะ อีกอย่างของหางก็คือสื่อสารแบบความสบายใจของน้องได้นะครับน้องก็จะกวัดแกว่งหางไปมาเรื่อยๆชิวๆเวลานอนใช้ปัดแมลงวันใช้ปัดแมลงอะไรก็ได้นะครับ มันก็แบบจะสบายสุขใจอะฮะสำหรับชีวิตแมว เมียว จมูกของน้องนะครับจะมีสัมผัสที่เร็วมากน้องจะชอบดมฟึดฟัดฟึดฟัดนะครับเวลาของอะไรที่แบบเป็นของใหม่ๆอะฮะเข้าบ้านมาน้องจะดมใหญ่เลยนะครับอย่างตอนเนี้ยน้องเขาไม่ดมผมแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมดมอึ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 ชอบดมถ้าเกิดคุ้นแล้วก็จะนิ่งๆนะครับถ้าไม่คุ้นก็จะเดินวนอยู่งั้นอะ ประมาณนั้น มาในส่วนของเหนียงนะครับ น้องแมวแต่ละตัวที่ผมเลี้ยงจะมีเหนียงทุกตัวนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ตอนนี้น้องเก็บเหนียงอยู่นะครับพอพูดถึงเหนียงน้องก็เขินเลย แล้วก็นิ่งไปเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ชอบอ่ะลูก น่ารักนะเหนียงอ่ะ ท่านอนประจำของน้องแมวทุกบ้านนะครับน้องจะชอบนอนหงายแบบนี้ มันสื่อสารว่าแบบชิล ฉันสุขสบาย ฉันมีอำนาจ อะไรประมาณนั้น แต่บางสถานการณ์เนี่ย น้องก็นอนแบบนี้เพื่อล่าเหยื่อนะครับ เวลาที่เราเดินไปจะจับพุงมันอะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็จะตะครุบเราอย่างทารุณ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เอ๊ะ ขอจับหน่อยไม่ได้ไงก็นอนยั่ว มาถึงเพื่อนๆของน้องมันนี่นะครับ น้องมันนี่ก็จะมีเพื่อนเป็นเจ้าพวกนี้นะครับ นี่จะเป็นตัวน้องหนู นะครับน้องหนูตัวที่1ที่2ที่3ตัวที่4อันนี้เป็นน้องใหม่นะครับ น้องหนูน้องใหม่ ที่จะเข้าสู่ครอบครัว นะครับอันนี้น้องหนูตัวแรกๆเลยครับนี่ไส้แตกไปแล้ว นี่ฮะน้องจะฟัดเล่นฟัดบางทีฟัดเสร็จก็เอาไปแช่น้ำ เอาไปไว้ตรงนี้เอาไปซ่อนเพื่อที่จะได้ตัวใหม่นะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตัดเล็บของน้องแมวนะครับแล้วก็แปรงหวีขน อันเนี้ยถ้าเกิดน้องมันนี่เห็นนะครับวิ่งป่าราบเลยแหละเนี่ยเซตเนี้ย ตัดเล็บไหมลูกมันนี่ตัดเล็บไหม ตัดเล็บไหม มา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 ตัดเล็บตัดเล็บตัดเล็บ ตัดเล็บเร็ว ตัดเล็บไหมตัดเล็บไหม ตัดเล็บเหรอไหนเล็บยาวป่ะ เล็บยาวไหมลูก เล็บยาวไหมไหนดูเล็บก่อน เล็บยังสั้นอยู่นะครับยังไม่โดน รอดไปนะมันนี่ เวลาวิธีกดเล็บดูนะครับให้กดตรงหลังนิ้วครับ หลังนิ้วอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหมนะ เนี่ยกดตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็นเล็บนะครับเนี่ยกดตรงข้างหลังนิดเดียวลูกเนี่ยจะเห็นเลย นี่นะฮะเนี่ย มันจะมี5เล็บ1 2 3 4เล็บที่5จะอยู่ตรงประมาณนิ้วโป้งตรงนี้นะนี่นะฮะเนี่ยโอ้โหอันนี้ยาวนะเนี่ยแอบยาวนะลูก เนี่ยกดตรงหลังมือนะครับน่าจะเรียกว่าหลังมือปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาเลย ไหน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  ยังไม่ตัดหรอกยังไม่ตัดยังไม่ตัด ไว้ก่อนลูก อันนี้ให้ทุกคนดูเฉยๆ นะฮะ เวลาที่เราตัดเล็บเนี่ย เล็บของน้องเนี่ยจะมีตรงสีชมพูอะครับถ้าดูดีๆอันนั้นคือเนื้อของน้องนะครับอันนี้อย่าไปตัดให้เราตัดตรงปลายแหลมออกไป นะครับ น้องแมวเนี่ยชอบแจมมากนะครับ เวลาที่เรานั่งอยู่ตรงไหนไม่ว่าจะทำอะไรน้องก็จะชอบมาอยู่ใกล้ๆ เนี่ยตอนนี้ผมรีวิวหนูอยู่ น้องก็มาเขี่ยหนูเล่นทั้งที่เมื่อกี้หนูมันก็อยู่นิ่งๆของมันไม่เห็นจะไปเล่นเลยอ่ะ ชอบแจมเหรอลูกชอบแจมเหรอลูกมันนี่ ชอบแจมมากเลย น้องหมั่นเคี้ยวนะครับอันนี้ตบหนูใหญ่เลย หมั่นเคี้ยว อันนี้คือหน้าของน้องมันนี่นะครับ พร้อมเหนียง เนี่ยฮะน้องจะมีเหนียง แบบนี้เลยน่ารักน่ารักน่ารัก เหนียงเหนียงโอ้น้องมันนี่จะมีความหน้ากลมมากนะครับกลมแบบเป็นวงกลมเลย ถ้าถ่ายดีๆเนี่ย หน้ากลมมากดูดิดูดิอย่างกลมอ่ะ เหนียงอ้วนใช่ อ้วนเหรอลูก นี่นะฮะตาที่เป็นเส้นตอนนี้น้องมองแสงแดดอยู่จ้าๆเนี่ย ตาน้องจะเป็นเส้นแบบนี้ นี่เลย จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวน้องมันนี่คลิปหน้าผมกับมันนี่จะไปทำอะไรกันฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายเจอกันใหม่จ้า ก่อนจบคลิปหากน้องแมวหมดไฟหมดพลังลองดูน้องหนูเซตนี้ดูครับ ซื้อได้ตาม Shopee Lazada เลยจ้า บาย และนี่คือสภาพของน้อง หลังการเล่นมาแล้วอย่างโชคโชน ไส้แตกไส้ทะลักกันไปจ้า